สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แบบจำลองทางอุทกศาสตร์กันนะคะ อันดับแรกให้เราเปิดโปรแกรม ArcMap 10 ค่ะ จากนั้นให้เราทำการสร้างโฟลเดอร์เปล่าๆขึ้นมา1โฟลเดอร์ ไปที่ New เลือกโฟลเดอร์ พิมพ์ชื่อที่เราต้องการค่ะ เราก็จะได้โฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นให้เรานำข้อมูล IDW2 เข้ามา ก็จะปรากฏเป็นภาพสีขาวดำแบบนี้ ให้เราเปลี่ยนสี ให้มันดูดีขึ้นมานิดนึง กดโอเค จากนั้นไปที่กล่องเครื่องมือ ArcToolbox เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Hydrology View ก็จะปรากฏเป็นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ในช่อง Input ช่องแรกให้เราเลือก IDW2 ช่อง Output ให้เราทำการตั้งชื่อตามที่เราต้องการในโฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อสักครู่ กด Save จากนั้นกดโอเคค่ะ รอการประมวลผลสักครู่หนึ่ง เสร็จแล้วกด Close ค่ะ ทำการเปลี่ยนสีเลย กดโอเค ก็จะได้เป็นรูปการเติมเต็มของพื้นที่แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของทิศทางการไหลค่ะ เดี๋ยวเราเอาเครื่องหมายถูกของ W2 ออกก่อน จากนั้นไปที่ ArcToolbox ค่ะ เลือกเหมือนเดิม Spatial Analysis Tool Hydrology จากนั้นก็เลือก Flow Direction ค่ะ ก็จะปรากฏหน้าต่างออกมาเช่นเดิม ในช่อง Input ให้เราเลือก Field ที่เราสร้างไปเมื่อสักครู่ก็คือ Field 1 ตรงนี้ ส่วนช่อง Output ให้เราทำการตั้งชื่อเหมือนเดิมค่ะ ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นเช่นเดิม ตั้งชื่ออะไรก็ได้ที่เราต้องการ กด Save ค่ะ และกดโอเค รอการประมวลผล จากนั้นกด close ก็จะปรากฏเป็น รูปภาพแบบนี้นะคะ แสดงทิศทางการไหล ต่อมานะคะเป็นเรื่องของการไหลสะสมค่ะ ให้เราไปที่กล่องเครื่องมือ ArcToolbox เช่นเดิม เลือก Spatial Analysis Tool Hydrology จากนั้นเลือก Flow Accumulation นะคะ ช่อง Input ให้เราเลือก Flow Direct 1 ส่วนช่อง Output ให้เราทำการตั้งชื่อค่ะ ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างเช่นเดิม ตั้งชื่อตามที่เราต้องการเลยค่ะ กด Save ในช่อง Output Data Type ให้เราเลือก Inductor กดโอเค รอการประมวลผลสักครู่ กด close ค่ะ ก็จะปรากฏเป็นภาพสีดำๆขีดขาวๆแบบนี้ให้เราลองเปลี่ยนสีดู เมื่อเราซูมเข้าไปนะคะ ก็จะเห็น ขีดพวกนี้ชัดขึ้น เราลองซูมดูใกล้ๆก็ขีดพวกนี้ก็คือ เส้นทางของลำน้ำนะคะ บริเวณที่มีสีเข้มกว่า แสดงว่ามีการไหลสะสมมาก ปริมาณการสะสมแปรผันกับสีนะคะ ลำน้ำสายหลักจะมีสีเข้ม อันนี้ก็จะเป็นลำน้ำสายหลัก ส่วนลำน้ำสายรองก็จะเป็นสีที่อ่อน นี่นะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่า ต่างกันดังเด่นชัด ต่อมาเป็นเรื่องของลำดับของลำน้ำนะคะ ให้เราไปที่กล่องเครื่องมือ Arc Toolbox เช่นเดิม เลือก Spatial Analysis Tool Hydrology จากนั้นเลือก Stream Order ค่ะ ก็ในช่องแรกช่อง Input Stream ให้เราเลือก เป็น Flow Arc 1 ก็คือ ข้อมูลล่าสุดที่เราได้ทำขึ้นมา ในช่อง Input Flow ก็ให้เราเลือกเป็น Flow Direct 1 ก็เป็นข้อมูลที่มีสีหลายสีแบบนี้ ส่วนในช่องล่างช่องสุดท้ายเลย ก็ให้เลือก Scalar อันแรกที่มันเลือกอยู่แล้ว ส่วนช่อง Output ช่องนี้ให้เราทำการตั้งชื่อในโฟลเดอร์เดิมที่เราสร้างขึ้นมา ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ที่เราต้องการนะคะ จากนั้นกด Save ค่ะ แล้วกดโอเค รอการประมวลผล กด close ค่ะ ก็จะปรากฏเป็นรูปความสูงของลำน้ำแบบนี้ เป็นเส้นๆขีดๆแบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะเปลี่ยนจาก Scalar เมื่อสักครู่นี้เป็น Shape นะคะ เดี๋ยวเราจะคลิกพวกข้อมูลที่ไม่ได้ใช้ออกไปก่อน จากนั้นให้ไปที่ ArcToolbox เช่นเดิมค่ะ เลือกเหมือนเดิม Stream Order ในช่อง Input ก็ให้เราทำเช่นเดิมเลือก For Arc ช่อง Input ช่องที่ 2 ก็เลือก Flow Direct 1 ในช่องนี้นะคะ ที่เราจะเปลี่ยนจาก Scalar กลายเป็น Shape อย่างนี้ส่วนช่องนี้ให้เราช่อง Output ทำการตั้งชื่อค่ะ ตามที่เราต้องการจากนั้นกด Save ค่ะ กดโอเค รอการประมวลผลจากนั้นกด close ค่ะ เมื่อเราทำการเปลี่ยนสีก็จะเห็นได้ชัดขึ้นนิดนึง เมื่อเราซูมเข้าไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราคลิกข้อมูลที่ไม่ได้ใช้ออกไปก่อน ต่อมาเป็นการ Stream to Feature ค่ะ ไปที่ Arc Toolbox เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Hydrology เช่นเดิม จากนั้นเลือก Stream to Feature ในช่อง Input ช่องแรกนะคะ ให้เราเลือก Scalar ที่หนึ่งที่เราได้ทำไปครั้งแรกตรงนี้ ส่วนช่อง Input ช่องที่ 2 ให้เราเลือก Flow Direct และช่อง Output ให้เราทำการตั้งชื่อในโฟลเดอร์เดิมนะคะ ตั้งชื่อตามที่เราต้องการจากนั้นกด Save ค่ะ แล้วกดโอเค รอการประมวลผล อันนี้อาจจะช้านิดนึงเมื่อโปรแกรมประมวลผลเสร็จแล้วนะคะ เราก็กด close ค่ะ เราลองซูมเข้าไปดูใกล้ๆก็จะเห็นมีลักษณะเป็นเส้นขีดๆแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ ให้เราคลิกขวาที่ Stream Feature ตรงนี้ เลือก Open Attribute ค่ะ จากนั้นก็จะปรากฏเป็นหน้าต่างตาราง Attribute ขึ้นมาแบบนี้ ให้เรามาที่ตรง Table Option ตรงนี้นะคะ เลือกคำสั่ง Select by Attribute ให้เราเลือก ที่ grid code ตรงนี้ค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นเลือกเครื่องหมาย มากกว่าหรือเท่ากับ และเท่ากับแบบนี้ และพิมพ์เลข 5 ลงไปค่ะ จากนั้นกด apply ทำไมไม่ขึ้นมา ใหม่เดี๋ยวเราเคลียร์ แล้วเลือก grid code get incode value เลือกเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ เลือกเลข 5 กด apply จากนั้นเราลองมากดตรงนี้ดูนะคะ ก็เป็นการ รีเซ็ตใหม่ เมื่อสักครู่เราใส่เลข 5 ลงไป มันก็ในช่อง grid code ตรงนี้ก็จะเป็นเลข 5 หมดเลยนะคะ มันเป็นการเรียงลำดับตั้งแต่เลข 5 6 7 8 9 ไปจนถึงที่เรามี เราปิด ตาราง Table Attribute ตรงนี้ไป จากนั้นคลิกขวาที่ชั้นข้อมูล Stream Feature เลือก Data และเลือก Export Data ส่วนของช่อง Output ตรงนี้นะคะ ให้เราทำการ ตั้งชื่อค่ะ ตามที่เราต้องการ เลือกในโฟลเดอร์ ที่เราสร้างไว้ โฟลเดอร์นี้ จากนั้นกด Save ค่ะ แล้วกดโอเค ก็รอการประมวลผล กด Yes ค่ะ ลองคลิกตรงนี้ก็จะปรากฏเป็น เส้นทางลำน้ำนะคะแบบนี้ ต่อมาเป็นเรื่องการทำลุ่มน้ำนะคะ Basin ให้เราไปที่ Arc Toolbox ค่ะ เลือก Spatial Analysis Tool Hydrology เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนเป็นเลือก Basin ตรงนี้ ก็จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ ในช่อง Input นะคะ ให้เรา เลือกเป็น Flow Direct 1 ช่อง Output ให้เราทำการตั้งชื่อในโฟลเดอร์ ที่เราสร้างขึ้นมา ตั้งชื่อตามที่เราต้องการนะคะ กด Save แล้วกดโอเค กด Close ค่ะ เราทำการเปลี่ยนสี ให้สวยงาม แบบนี้ ก็จะปรากฏเป็นภาพลุ่มน้ำแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องพื้นที่รับน้ำค่ะ หรือ watershed ให้เราติ๊ก เครื่องหมายถูกที่เหลือแต่ flow arc 1 กับ stream basin เอาออกเลย จากนั้นทำการซูมในพื้นที่บริเวณ ที่เราต้องการ ทราบค่ามวลน้ำใหม่นะคะ เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน จากนั้นให้เราคลิกที่ Identity ตรงนี้นะคะ แล้วคลิกที่ จุดที่เราต้องการ ก็จะปรากฏเป็นค่ามวลน้ำใหม่ตรงนี้ เมื่อเรา ทราบค่าแล้วก็ปิดไปเลย จากนั้นให้เราไปที่ กล่องเครื่องมือ Arc Toolbox ค่ะ เลือก Data Management Tool นี้ จากนั้นเลือก Feature Class ค่ะ Feature Class จากนั้นเลือก Create Feature Class ค่ะ ก็จะปรากฏเป็นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ในช่อง Feature Class Location ช่องแรก ให้เรา คลิกหาโฟลเดอร์ ที่เราสร้างในครั้งแรก เมื่อเลือกแล้วเราก็กด Add จากนั้น ในช่อง Feature Class Name ตรงนี้ ให้เราพิมพ์ไปเลยว่า 4.4.1 นะคะ ในช่อง Geometry Type ตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกเป็น Point ค่ะ เพราะเราจะทำข้อมูลจุด เมื่อ เลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดโอเคเลยค่ะ กดโค้ด ก็จะปรากฏเป็นข้อมูลจุดที่ชื่อว่า point 1 ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เรา เลือกที่ ลูกมือแล้วก็ซูมเข้าไป จากนั้นให้เราเลือกที่ Editor Start Editing เราเลือก PowerPoint 1 ตรงนี้ กดโอเค PowerPoint 1 Extension แล้วเราก็คลิกก็จะมี PowerPoint 1 ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราคลิกที่ PowerPoint ตรงนี้แล้วก็มา จุดในจุดที่เราต้องการ 1 จุด จากนั้นก็ไปที่ Editor Save Edit รอสักครู่นะคะ เมื่อทำการเซฟเสร็จแล้วก็ไป ที่ Editor เช่นเดิม กด Start Editing ก็มีข้อมูลจุดตรงนี้ขึ้นมาเพิ่ม เราทำการเปลี่ยนสีให้มองเห็นได้ชัดขึ้น ก็จะเห็นเป็นข้อมูลจุด แบบนี้นะคะ เป็นข้อมูล จุดที่เราได้สร้างขึ้นมา ต่อมานะคะเป็นการ Snap PowerPoint ค่ะ ให้เราไปที่ ArcToolbox เลือก Spatial Analysis to ทำไมเอ่ย แล้วเลือก Hydrology แล้วเลือก Snap PowerPoint ตรงนี้ค่ะ ในช่อง Input Raster ตรงนี้ให้เรา เลือกเป็น PowerPoint 1 ที่เราได้ทำไว้ตรงนี้นะคะ และช่อง Input ตรงนี้ช่องที่ 2 ให้เราเลือกเป็น OR ค่ะ จากนั้น Output ให้เราทำการตั้งชื่อในโฟลเดอร์ เดิมที่เราได้สร้างไว้ในครั้งแรกนะคะ ตั้งชื่อตามที่เราต้องการ กด Save จากนั้นกดโอเค กดโค้ดก็จะ ปรากฏเป็นพื้นที่ Snap Point แบบนี้นะคะ ให้ดูภาพรวม ลองเอา นี้ค่ะ เป็นพื้นที่สีดำๆสีแบบนี้ คลิกเข้ามาใหม่ ต่อมานะคะเป็นการทำ watershed นะคะ ให้เราไปที่ ArcToolbox เลือก Spatial Analysis to Hydrology และเลือก Watershed ในช่อง Input Flow ช่องแรกนะคะ ให้เราเลือกเป็น Flow Direct 1 ช่อง Input Raster ตรงนี้ให้เราเลือกเป็น Snap PP ตรงนี้ที่เราได้สร้างไป จากนั้นช่อง Output ช่องล่างสุดนะคะ ให้เราทำการตั้งชื่อในโฟลเดอร์เดิม เป็น ชื่อที่เราต้องการนะคะ กด Save ค่ะ จากนั้นกดโอเค รอการประมวลผล จากนั้นก็ กดโค้ดเลย ให้เรา คลิกที่ เครื่องหมาย ติ๊กเครื่องหมายถูกในช่อง Watershed 1 ตรงนี้ Snap PP ตรงนี้ แล้วก็ เอา ที่ไม่เกี่ยวออก แล้วก็คลิกที่ Basin มองภาพรวมที่รูปก็ จะปรากฏเป็น พื้นที่แบบนี้นะคะ ก็จะเห็น Watershed Snap นี้ ดูเอาอันนี้ออกนะคะ ลองเปลี่ยนสี เป็นสีที่เราต้องการ แบบนี้นะคะเป็นการแปลงข้อมูล grid ให้เป็นข้อมูล polygon นะคะ ให้เราไปที่ ของเครื่องมือ ArcToolbox เช่นเดิมค่ะ เลือก Conversion to เลือก From Raster ค่ะ และเลือก Raster to Polygon ในช่อง Input Raster ช่องแรกนะคะ ให้เรา เลือกเป็น Watershed 1 ช่อง Output นะคะให้เราทำการ ตั้งชื่อ ที่เราต้องการนะคะ จากนั้นกด Save ค่ะ กดโอเค โค้ด เปลี่ยนสี นิดหน่อย ให้เราเลือกที่ช่อง Watershed นะคะ เมื่อสักครู่เรา ตั้งชื่อ ซ้ำกันเลยเกิดปัญหา Watershed กับ Basin นะคะ คลิก Snap PP ออก ก็จะปรากฏเป็น ภาพ แบบนี้นะคะ ที่แปลงข้อมูล grid และ Polygon เรียบร้อยแล้ว ก็จบเรื่อง ของ การ วิเคราะห์ แบบจำลองของอุทกศาสตร์ ไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ